แอป Line Man สั่งพิซซ่าฮัท สาขาโลตัสศาลายา นี่เป็นใบเสร็จ อันนี้พิซซ่าฮัท ซื้อ 1 แถม 1 ซีฟู้ดสตาร์แถมฟรีพิซซ่าเลเวอร์ผ่ากลาง 599 บาท อันนี้กับชีสชี่ป๊อป 56 บาท เดี๋ยวมาดูแอป Line Man อันนี้แอป Line Man และแอป Line Man อันนี้ก็คำสั่งซื้อ แต่คำสั่งซื้อ ประวัติคำสั่งซื้อ มัว ประวัติคำสั่งซื้อเสร็จสิ้น ประวัติคำสั่งซื้อเสร็จสิ้น นี่ก็พิซซ่าฮัทโลตัสศาลายา อันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 65 มาส่งตอน 15:05 นี้ 15:58 ราคา 721 บาท แตะเข้าไปดู รายละเอียดคำสั่ง มันมัว ปกติมันไม่เคยมัว อยู่ดีมันมัว มัวได้ยังไงวะ งั้นรอให้มันหายมัว เนี่ยคำสั่งซื้อพิซซ่าฮัท มัวเฉยเลย มันหายมัวแล้ว พิซซ่าฮัทโลตัส อันนี้มันขึ้นชลบุรีอะ ชลบุรีได้ไงวะ วันที่ 21 มิถุนา 2565 3:05 นาที ก็ NaBua Jina กวน เบอร์โทรศัพท์ อันนี้บางเตยสามพรานนครปฐม อันนี้ที่อยู่เราอะ เสื้อ33 อันนี้เมนู ชีสชี่ป๊อป มันมัว ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ 65 บาท แล้วก็ 1 แถม 1 พิซซ่าซีฟู้ดสตาร์แถมฟรีพิซซ่าเลเวอร์ อันนี้ชีสชี่ป๊อป 65 อันนี้ 599 ค่าอาหาร 664 ค่าจัดส่ง 137 ส่วนลดค่าอาหาร 50 บาท คูปองส่วนลดอีก 30 บาท ทั้งหมด 721 บาท วิธีชำระเงิน อันนี้มาสเตอร์การ์ด กรุงไทยวัน นี้มาดู อันนี้ พิซซ่าซีฟู้ดสตาร์ อันนี้ซีฟู้ดสตาร์ อันนี้แถมฟรีถาดกลาง ถาดกลางเป็นชีสหนานุ่ม แล้วก็อันนี้ชีสชี่ป๊อป 65 บาท โอเคอะ โอ เค ดี โอเค โอ เค ดี